มาจากสุภาพสตรีอายุ 23 ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ อยากทราบว่าระดูขาวจะมาในช่วงไหนของรอบเดือน และถ้าบางครั้งเนี่ยไม่ใช่สีขาวแต่เป็นสีเหลืองอ่อนหรือสีเขียวอ่อนเนี่ยอันตรายหรือเปล่าคะ
ครับ โดยปกติแล้วผู้หญิงจะมีที่เรียกว่าระดูขาวหรือตกขาวนะครับตลอดทั้งเดือนนี่แหละแต่มันจะไม่เหมือนกันนะครับช่วงหลังประจำเดือนหมดใหม่ๆเนี่ยมันจะแห้งๆหน่อยนะครับและพอตอนช่วงกลางๆรอบเดือนจนช่วงไข่ตกเนี่ยมันจะใสๆเหนียวๆนะครับนะหรือว่าเป็นเมือกๆอะไรมารู้สึกชื้นๆหลังจากไข่ตกแล้วเนี่ยจะเหมือนแป้งเปียกแล้วคุณฮาร์ดนะครับเพราะหลังจากไข่ตกแล้วมันจะมีฮอร์โมนที่เรียกว่าโปรเจสเตอโรนออกมาพวกนี้จะทำให้เยื่อบุผนังช่องคลอดหนาขึ้นเวลาลอกออกมาจะเหมือนแป้งเปียกพวกนี้ออกมาเยอะก็จริงถ้าไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับไม่ระคายเคืองไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวสีเหลืองเป็นฟองนะครับระคายเคืองพวกนั้นต้องให้คุณหมอตรวจนะครับผมแนะนำจริงๆนะครับคุณผู้หญิงทั้งหลายไม่จำเป็นจะซื้อยาสอดเองเลยครับเพราะว่าสอดเองเนี่ยนอกจากว่าไม่ถูกกับเชื้อโรคแล้วบางทีมันทำให้เชื้อโรคดื้อยามาติดทีหลังรักษายาก
แป้งเปียกนะ อ๋อ งั้นลงทุนทีเดียวไปหาหมอดีกว่า
ครับถ้าเกิดอายคุณหมอผู้ชายคุณหมอผู้หญิงเยอะแยะ
ครับ